แบบนี้ก็ลุ้นแชมป์ดิวะบรูโน่-ซานโช่นะครับยิงกันคนละหนึ่งประตูแต่เป็นการยิงแบบสุดสวยนะครับช่วยแมนยูเอาชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์ประเดิมอุ่นเครื่องที่อเมริกาได้อย่างสวยงามเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ลงเล่นเกมปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาเป็นเกมแรกครับโดยพบกับทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับลงเล่นกันที่สนามเมทไลฟ์สเตเดียมที่นิวยอร์กนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับการจัดผัง line up ของเอริกเทนฮากตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูนี้เป็นทางทอมฮีตันคู่เซนเตอร์เป็นลิซานโดมาติเนสจับคู่กับราเฟลวารานแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซาก้าครับแบ็คซ้ายลุคชอมิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นเมสันเมาส์ครับเบอร์เจ็ดคนใหม่จับคู่กับทางคอบบี้ไมนูแผงเกมรุกครับด้านขวาเป็นเดอะหมุนแอนโทนีนะครับด้านซ้ายเป็นกานาโชบรูโน่เป็นตัวปั้นเกมครับและหน้าตัวเป้าเป็นจาดอนซานโชครับ ส่วนนี้ก็เป็นผัง line up ของทางอาร์เซนอลนะครับระบบการเล่นเป็น สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูนี้เป็นอารอนแรมเดลครับคู่เซนเตอร์ซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาการเยสแบ็คขวานี่ก็เป็นนักเตะตัวใหม่ครับยูเลียนทิมเบอร์ครับแบ็คซ้ายเป็นโทมิยาสึแผงมิดฟิลด์แดนกลางครับนำทัพโดยดีแคลนไรท์ครับนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับเล่นร่วมกับมาร์ตินโอเดกาดแล้วก็คายฮาแวร์ตนักเตะใหม่อีกหนึ่งคนส่วนแผงเกมรุกครับด้านขวานี่เป็นบูกาโยซาก้าครับด้านซ้ายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และหน้าตัวเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับ ซึ่งในเกมนี้ก็เป็นเกมที่สู้กันสนุกเลยครับแฟนๆก็เข้ามาเต็มความจุของสนามนะครับแต่อย่างไรก็ตามแมนยูได้ประตูออกนำก่อนจากบรูโน่เฟร์นันเดสด้วยลูกยิงสุดสวยครับ และนี่นะครับก็คือประตูสุดสวยครับดูครับรับบอลจากทางด้านขวาครับแล้วก็แตะเข้าซ้ายยิงปั่นจังหวะนี้ครับบอลเข้าไปอย่างสวยงามครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับในนาทีที่สามสิบ ดูช้าๆชัดๆกันอีกทีครับประตูประเดิมการเป็นกัปตันนัดแรกอย่างเป็นทางการของบรูโน่ครับ สวยงามมากประตูนี้ครับยิงด้วยซ้ายแล้วก็เดอะมุนครับก็วิ่งเข้ามาดีใจกับกัปตันบรูโน่ และหลังจากนั้นนะครับในนาทีที่สามสิบเจ็ดแมนยูมาได้ลูกที่สองครับจากลูกยิงสุดสวยของจาดอนซานโช และนี่เลยครับก็คือประตูสุดสวยครับของจาดอนซานโชนะครับหลุดเข้ามาจากความผิดพลาดของแนวรับอาร์เซนอลครับแล้วซานโชหลุดเข้าไปยิงเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามครับยิงเรียกความมั่นใจเลยครับ เทียบดูอีกทีเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามครับยิงได้มันเท้ามากครับกดด้วยขวาเต็มๆครับจาดอนซานโช นี่วันนี้เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับ เพื่อนๆเข้าไปดีใจด้วยครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ได้มีประตูเกิดขึ้นนะครับจบเกมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์ครับประเดิมการปรีซีซั่นที่อเมริกาได้อย่างสวยงามครับอันนี้ก็คือสถิติที่เกิดขึ้นหลังเกมนะครับการครองบอลบุกนี้อาร์เซนอลมีมากกว่าครับห้าสิบแปดต่อสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โอกาสยิงครับอาร์เซนอลมีไปเจ็ดครั้งเข้ากรอบไปสามแมนยูมีโอกาสไปเจ็ดครั้งเหมือนกันครับเข้ากรอบไปสามแต่ได้มาสองลูกครับแมนยูคมกว่าเยอะครับโอกาสได้ลูกฟรีคิกครับอาร์เซนอลมียี่สิบห้าครั้งแมนยูได้ไปสิบห้าครั้งแล้วโกนะครับเซฟอาร์เซนอลเซฟไปแค่ครั้งเดียวส่วนแมนยูนี่เซฟไปตั้งสามครั้งนะครับ ก็ถือเป็นการเปิดฉากในการปรีซีซั่นที่อเมริกาได้อย่างสวยงามเลยครับสำหรับทัพปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลไป สองต่อศูนย์ ครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับก็ถือเบิกฤกษ์ได้สวยงามกับการสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมอย่างเป็นทางการด้วยเลยครับส่วนจาดอนซานโชนะครับเปิดฉากในการปรีซีซั่นได้ดีแบบนี้นะครับก็หวังเหมือนกันครับฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวน่าจะกลับมาความมั่นใจน่าจะกลับมาขอให้กลับมาให้ได้นะจาดอนซานโช โดยหลังจากนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาอีกสามเกมครับจะเจอเร็กแฮมนะครับเรอัลมาดริดและปิดท้ายเจอกับทางเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการอุ่นเครื่องเกมแรกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เอาชนะอาร์เซนอลไป สองต่อศูนย์ ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของแมนยูคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับที่สำคัญครับดูคลิปจบแล้วตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ